สวัสดีค่ะทุกคน มาแล้ว ปีนี้ เราจะอยู่กันตรงไหนดี นี่เราว้ายเราเจอลูกใหญ่นะทุกคนนะ อันนี้นะคะคือสายพันธุ์ ที่รัฐชอบมากอ้าวนี่สวัสดีนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ แล้วก็เป็นคลิปแรกนี่การเด็ดก็ยังเหมือนเดิม เป็นคลิปแรกของรัฐนี่โอ้โหทุกคน ดูเก็บก่อนเก็บก่อนอุ้ย โอ้ยนี่เก็บก่อนโอ้โหอุ่นมากเลยทุกคน อุ่นสะใจ นี่นะคะ อันนี้รอบ 11 โมงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวรัฐจะไลฟ์นะ แต่ตอนนี้เรามานั่งกินกันก่อน นี่ลูกใหญ่ๆก็มีแต่มันไม่ค่อยแดงนะ เราก็เดินหาเลย เดินวน คนก็จะปรับอะไรนะ เพราะมันมี2รอบนะคะ รอบ 10 โมง กับ 11 โมงทุกคนดู อันนี้เป็น ขอลูกใหญ่ๆก่อนเลยเบนนี่ฮอปเป้นะคะ เป็นสายพันธุ์ที่รัฐชอบมาก เดี๋ยวรัฐจะ นี่ให้ทุกคนดู กับกล้องก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน วันนี้นะคะ นี่ ก็ได้มาแล้ว ชิมก่อนเลย วิธีกินที่ถูกวิธี เด็ดให้ดู อร่อยมากทุกคน มันแบบ การที่ถือกล้องมือหนึ่ง กินมือหนึ่ง คนดู นะคะ คลิปจะสั้นๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปไลฟ์กัน อันนี้รัดเข้ามาที่เบนนี่ฮอปเปะ อร่อยมาก ฮาจิแปะ แล้ว45 นาทีนะคะ ฝั่งนี้เป็นเบนนี่ฮอปเปะ คนก็จะปรับลาย นะคะ แล้วก็มี คนดู ทุกคนดู ใหญ่กว่าหน้าร้านนะคะ ฝั่งนี้จะเป็น โอ้โห ทุกคน อากิฮิเมะ เจออีกแล้ว อร่อยมากเลย ほら、美味しい。でかくて美味しい。こっちがอากิฮิเมะนะคะอากิฮิเมะก็คือเจ้าหญิงสตรอเบอรี่นะคะทุกคน บอกเลยมาส่วนเนี้ย โอ้โห ดูลูกใหญ่ๆ แล้วจะเก็บลูกใหญ่ๆ ไม่ผิดหวัง คือแบบมันใช่อ่ะ มันแบบ คือเราอะต้องแบบทำเวลาในการกินนะ จริงๆแล้วอะ ลูกใหญ่ๆทุกคน มันไม่ได้ว่ามีเยอะหรือมีน้อยนะ แต่ลูกใหญ่มาก ดู ตั้งกล้องจ้า ซูมๆจ้า โอ้ทุกคนสุดยอดมากเลย นี่ดู กินไปกี่ลูกแล้วไม่ได้นับ แต่มันคือความสุข นะคะ แล้วก็ส่วนนี้เขาสะอาด ผู้คนไม่เยอะนะทุกคนนะ ดู นี่ อันนี้มันเป็นแบบซอฟต์มาก กินจากโอ้ ลมก็แรงนะ กินจากตรงไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยว ว้ายทุกคนดู ที่เจอลูกใหญ่เห็นไหมอยู่ข้างหน้าเลย ใหญ่มาก หวานมากเลย どう？あ、美味しい。違うとこ行くよ。
นะคะทุกคน เราไปเจอกันอีกเฮาหนึ่ง มาค่ะทุกคน อันนี้เป็น คาริโน่ คาริโน่นะคะทุกคน ใหญ่มากแต่ตอนนี้เราจะไปกินอมรินก่อน ไม่รู้ว่าจะทันไหมเพราะว่าคนเยอะมากและที่สำคัญ อมรินนี่จะแบบทุกคนวิ่งเข้าหาเพราะมันแพงนะคะ มันเป็นสายพันธุ์ที่แพงมันจะออกกรอบๆนะคะแต่ลูกก็ไม่ได้แบบ ใหญ่หรือหวานจนเกินไปนี่ อร่อย หอมมาก ทุกคนดู มันไม่ใหญ่มากแต่แบบ ต้องเก็บก่อนมันทั้งกรอบทั้งหอมนะคะ และที่สำคัญนะคะ มันกรอบมันหอมมันแบบ มันเป็นรสชาติของสตรอเบอรี่อ่ะ แล้วก็แบบ ต้องเจอ แล้วเก็บ อุ้ย เด็ดยากเหมือนกันนะทุกคน นี่ แล้วแต่โอ้โห <laughs> อาจจะใส่สายหน่อยนะ ไม่ได้อัดคลิปนานแล้วนะคะ บอกเลยว่า อร่อยมาก คนญี่ปุ่นเด็กไม่เป็นนี่รักเจอแล้ว รักเจอสองลูก นี่ ทุกคน อุ๊ย อันนี้ร่วงเหมือนกัน นี่นะคะ นี่ ความที่รักนี่ดู เอ้ยโจ เอ้ยโจอันนี้เพิ่งเข้าล็อตที่2นะคะโอเคทุกคนเดี๋ยวรัฐจะไปกิน ในไลฟ์นะคะเก็บก่อนอันนี้เป็น อมรินนะคะ เป็นสายพันธุ์ที่ ไม่มีขายเนาะ ไม่ค่อยเจอนะคะในซูเปอร์แล้วก็ ที่สำคัญ มันกรอบอะทุกคนมันกรอบมันแบบ ออกหวานๆเปรี้ยวๆ บอกเลยว่า ใครมาปีนี้สตรอเบอรี่สวยมาก นะคะ ไปเดี๋ยวเราไปไลฟ์คาโอลิโน่กัน ดูลูก ขอบคุณทุกคนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิป2